Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แมนแมนคุยกันครับ <laughs> คุณผู้ชมค่ะไม่รอดนะคะวันนี้ค่ะพบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดกับหนุ่มๆค่ะสามหนุ่มหล่อค่ะก๊อฟแก๊ปอยากรู้มากเลยเนี่ยว่าผู้ชายเนี่ยเวลาเขารวมตัวกันเนี่ยเขาจะคุยกันเรื่องอะไร <laughs> เพื่อเป็น trick เล็กๆน้อยๆค่ะเวลาที่ก๊อฟแก๊ปเนี่ยปลอมตัวค่ะไปอยู่ในแก๊งผู้ชายเนี่ยจะได้แบบคุยกับเขาถูกคุยแบบเนียนๆเผลอๆจะได้จับหุ่นเขาแบบเนียนๆไปด้วย <laughs> ไปสัมภาษณ์คนแรกกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม <laughs>
ถ้างั้นเราไปคุยกันแบบแมนๆกับสามหนุ่มสุดหล่อกันก่อนเลยอ่ะหนุ่มแรกละก็น้องไอซ์พานุวัฒน์
ฉันรัก
พี่ก๊อฟแก๊ปดีใจมากที่เจอน้องอีกแล้ว
<laughs> ครับผม
นะคะความรักที่มีให้กันยังคงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
อยากรู้ว่าเวลาผู้ชายค่ะอย่างน้องไอซ์นั่งรวมกับเพื่อนๆผู้ชายผู้ชายเขาชอบคุยเรื่องอะไรกันเหรอคะ
โอ้โห เพื่อนที่อยู่ในกองนี้แล้วกันครับ อย่างเพื่อนกระทิง
เออ
<laughs> เวลามีสาวๆที่หน้าใหม่เดินเข้ามานะครับ ก็จะสะกิดอะของกูของกู
แสดงว่าผู้ชายเวลาอยู่ด้วยกันชอบคุยกันแบบเรื่องแบบสาวๆนิดนึง
ก็มีบ้างครับ ก็เหมือนแบบว่ามันจะเป็นการแบบคลายความเครียด มันก็เป็นอาหารสายตานิดนึงครับผมอืม
เนาะ อ่ะอืมแล้วอย่างน้องไอซ์อะค่ะเมาตัวเองดีกว่าตัวเองชอบคุยเรื่องอะไรเวลาอยู่กับเพื่อนผู้ชายด้วยกัน
ผมน่าจะธรรมะธรรมโมนะครับ
อย่ามา
<laughs> คุยเรื่องออกกำลังกายครับ ถามกระทิงว่าเวลาจะถอดเสื้อมันต้องควบคุมอาหารยังไงบ้าง เราต้องรีดน้ำยังไงอะไรเงี้ยครับ
อะไรนะ
รีดน้ำแบบว่าอดน้ำอะไรเงี้ยครับ
ตกใจตกใจหมดเลย
คนละอย่างครับ คนละอย่าง
วันนี้ค่ะสนุกสนานมากพักโฆษณาดีกว่านะคะเดี๋ยวก๊อฟแก๊ปขอดิวกับน้องไอซ์ต่อดีกว่า
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เฮ้ยสาวเนี้ยน่ารักว่า ปลอมมาก ปลอมไม่ไหวแล้วว่าน้องไอซ์สอนเทคนิคพี่ก๊อฟแก๊ปยังไงอ่ะโอ้ยเบรกนี้ไปสัมน้องกระทิงกันดีกว่าว่าเวลาเขาคุยกันในหมู่ผู้ชายเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไร สวัสดีค่ะกระทิง
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ก๊อฟแก๊ปมาเจอหนุ่มหล่อเข้าเรื่องเลยดีกว่าอยากรู้ค่ะว่าเวลาในวงสนทนาของผู้ชายเวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรคะ
ปกติเอาจริงๆนะครับถ้าคุยกันส่วนใหญ่ก็กีฬาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
น้องไอซ์บอกอยู่ว่าเวลาเจอแบบสาวสวยๆเดินมาปุ๊บคุณก็จะแบบเฮ้
ไม่ผมบอกสะกิดว่าอย่ามองเพราะว่าเราต้องเราแบบว่า
ปลอมมาก <laughs> นอกจากจะคุยเรื่องความสวยความงามที่แบบเห็นอะไรมันก็ปกติแหละผู้ชายก็ต้องมีคุยแล้วก็ยังมีเรื่องอะไรคะที่แบบมักจะคุยกัน
ส่วนใหญ่อะครับก็มีไม่เยอะพี่กีฬาแล้วก็พวกหนังเออหนังพวกหนังซีรีส์เราจะแชร์หนังกันแบบว่าเอ้ยชอบดูหนังแนวแนวเดียวกันแล้วก็มอไซค์รถอะไรอยู่ประมาณแค่เนี้ยครับ
อย่าลืมติดตามพระเอกคนนี้ค่ะงานก็ดีแถมละครก็ปังแค่รับสลับชะตาดีดิฉันชอบคุณมากเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
เล่นดีเลยแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะพี่ก๊อฟแก๊ปเนี่ยสัมภาษณ์น้องกระทิงกับน้องไอซ์ไปแล้ว ว่าเวลาผู้ชายที่เขาอยู่รวมตัวกันเนี่ยเขาจะคุยกันเรื่องอะไร
เรื่องราวเยอะแยะครับ
มากมาย
แล้วแต่วันเลย
เมื่อกี้ถามน้องไอซ์น้องไอซ์บอกว่าเวลาเจอผู้หญิงสวยๆก็จะแบบเอ้ย
อันนั้นเรื่องปกติครับ
<laughs> แล้วอย่างเราล่ะเวลาอยู่กับเพื่อนๆเราคุยเรื่องอะไรกัน
ถ้าคุยกับไอซ์ก็มีเรื่องฟุตบอลบ้างผมแมนยูครับไอซ์อาร์เซนอลครับก็แย่ทั้งคู่ครับ
อ่ะแล้วถ้าเกิดคุยกับกระทิงล่ะคะส่วนมากจะคุยเรื่องอะไร
จะคุยไปเรื่อยๆครับหลายๆเรื่องเลยเพราะว่าเหมือนกระทิงชอบดูบาสออกกำลังกายก็มีบ้างครับส่วนมากจะคุยเรื่องกีฬาที่แบบดูมากกว่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนุกเวลาผู้ชายอยู่กันในกองถ่ายเนาะ
ครับผม
มีขิงกันเรื่องความใหญ่บ้างไหม
เอ่อ
กล้ามกล้ามกล้าม
ไม่มีครับไม่ขิงไม่ขิงแต่ว่าดูภายนอกก็รู้แล้วว่าใครใหญ่สุดกระทิงครับ พี่ดูตัวกระทิงก่อน
วันนี้ต้องขอบคุณน้องเต้มากค่ะ
ขอบคุณครับ
Bangkok Gossip กระซิบ